สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC สิพาไปเก็บเห็ดนะครับผม เขาว่าเห็ดระโงกออกกับเห็ดนานาชนิด มื้อวานลุงหลอดก็มาอยู่ครับ แต่ว่าฝนตกนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม กะไปกันเลยครับมื้อนี้ เข้ามาก็เจอเลยนะครับ เห็ดระโงกครับ ดอกบานครับ เห็ดระโงกเหลือง สวยงามเลยทีเดียว เจอดอกเดียวนะครับในนี้ ดอกแรกแหกหมานนะครับ แจ๋วนะครับ ไปต่อครับ เจอเห็ดปลวกดอกเดียวครับ มีดอกเดียว เอ้า ยังไม่ทำอะไรขาหักแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ช่างง่ายดายเหลือเกิน ยังไม่ทันได้ขุดเลยนะครับ ไปต่อครับ กันมามีอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้เห็ดปลวกนะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดปลวกดอกเดียวครับ จะมีแค่ดอกเดียวนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดปลวกดอกเดียวนะครับ ดอกเดียวนี้เก็บหลายๆ ดอกมันก็เยอะเองครับ ดูความสวยงามก็กำลังแทงขึ้นมา ว้าว ดอกเดียวครับ ตูมๆ ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ไปต่อครับ เห็ดปลวกดอกเดียวอีกแล้วครับ ในบริเวณนี้เจอไปสามดอกแล้วนะครับ ดอกเดียว ดอกเดียว <laughs> เราเก็บสะสมแต้ม ก็สวยงามเหมือนเดิมครับ ไปต่อครับ เจอแล้วเห็ดผึ้งครับ สี่ดอกครับ โอ้ ไปต่อครับ เจอเห็ดปลวกดอกเดียว แต่สองดอก <laughs> งงไหมครับ เห็ดปลวกสองดอกนะครับ เคียงคู่กันเลยครับ เจอทีละดอก เจอไปเจอมาก็เยอะเองนะครับ เหนียวหน่อย เหนียวหน่อย อ้าว ขาด <laughs> ขาดเลยนะครับ ขาขาด ไปต่อครับ เจอครับ ไม่มีใครเจอ มันบังอยู่ครับ บานแล้วนะครับ เห็ดระโงกเหลือง บีบอัดแน่นเลยนะครับ โอ้โห หลบอยู่ยังไงลุงหลอดก็เห็นนะครับ ตาดีมาก บุ้ย ชมตัวเอง อ๋อ ว่าสิบอกภาษาอีสานนะครับผม ได้แล้วครับ เห็ดระโงกดอกที่สอง บานแล้วครับ ไปต่อครับพี่น้อง พอแล้วครับ เห็ดระโงกขาวครับ ดอกตูมสวยงามเลยทีเดียว พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง งามคัก งามมาก เหลือง เหลืองเลย ขาวจากผากอยู่นะครับ ดูครับดอกนี้ ปูล่ะ ดอกบักใหญ่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ขั้นแรกเราก็ค่อยๆ เคลียร์กันครับ ชมความงามของมันก่อน <laughs> ค่อยๆ จับออกครับผม กำลังตูมเลยครับ งามคัก ว้าว นะครับ ดอกเนี่ย ได้จัก 10 20 ดอกเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปต่อครับ เดี๋ยวมันสิเสียเวลา เห็ดผึ้งหว้านะครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ขาหัก เงินอีกดอกหนึ่ง แต่เอาดอกนี้แก่แล้วครับ ปล่อยมันนะ ได้สามดอกนะครับตรงนี้ ดอกที่สี่มันแก่ ไปต่อครับ เจอไข่เห็ดระโงกนะครับ เจอสองอัน เมื่อวานลุงหลอดมาเอาดอกตูมอยู่แถวนี้นะครับ วันนี้มันก็ขึ้นมาอีกครับ เป็นไข่ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ตัวนี้ถมไว้ก่อนครับ ได้สองแล้ว มีอีกไหม ไม่มี ได้แค่นี้นะครับ แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆ เห็ดอ่อนช้อย ดอกหนึ่ง ข้างในอีกดอกหนึ่ง สองดอกครับ ไปต่อครับ เจอแล้วครับ เมื่อวานมาเอาไข่มันแถวนี้ สองไข่ วันนี้เป็นตูมครับ ขึ้นละ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แม่สาวน้อย <laughs> งามคักครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหม เสียดายมีดอกเดียวนะครับ ไปต่อครับ ขี่รถมาตามทางนะครับ ลุงหลอดเอามอไซค์มา นี่ครับ มอไซค์ แล้วลุงหลอดก็มองไปมันแวบๆ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันบังนิดๆ แต่ลุงหลอดเห็นแวบๆ นะครับ มันคือเห็ดระโงกนะครับผม เห็ดระโงกขาวนั่นเองนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เก็บเลยนะครับ ว้าว สุดยอดนะครับ ไปต่อครับ เจออีกแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ เห็ดระโงกขาว เสียงคนก็เอื้ออ้าวเอื้ออ้าวอยู่นะครับ ว้าว สวยงามเลยทีเดียว อ๋อ มันออกอยู่ข้างทางนะครับ เมื่อกี้ก็อยู่ข้างทาง ตรงข้ามกับเมื่อกี้นี่นะครับ รถจอดนั่นแหละ เดินข้าม ได้ดอกหนึ่งเมื่อกี้ เห็ดระโงกเหลือง เอ้ย โงกขาว ข้ามมาตรงนี้ก็เจออีกดอกหนึ่งนะครับ กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ ไปต่อเลยครับผม ตรงที่ลุงหลอดจอดรถมอไซค์นะครับ ด้านข้าง มันมีขาวๆ หน่อยๆ ลุงหลอดสังเกตเห็นนะครับ ไข่เห็ดระโงกครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เห็ดระโงกขาวครับ ครับ สีขาวครับ เห็ดระโงกขาวครับ เจอเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งโมงครับ คนไทยเอิ้นเห็ดผึ้งนะครับ อีสานเอิ้นเห็ดเผิ้งครับผม <laughs> สวยงามเลยครับ กำลังตูมไปครับ ไปต่อ และแล้วเราก็เจอเห็ดปวกฟานนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีดอกเดียวครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ มันต้องเป็นกลุ่มเต็มจอมปลวก แต่เราเจอดอกเดียวนะครับ กว่าจะหาเจอนะครับ <laughs> เดินจนเหนื่อย เจอดอกเดียว โอ้ พระเจ้าจอร์จ <laughs> เดี๋ยวเราขุดกันเลยดีกว่าครับ ลุงหลอดเอาเสียมขุดงัดเลยนะครับ <laughs> ได้ดอกเดียว มีดอกเดียว อันบนนี้ก็ไม่ใช่ครับ เห็ดอะไรไม่รู้ หารอบๆ ก็ไม่มีนะครับ มีดอกเดียวนะครับ <laughs> ไอ้ที่เราจะตามหาคือเห็ดอันนี้แหละครับ มันออก ถ้าออกมันจะออกเป็นกลุ่มนะครับ แต่ทำไมมีดอกเดียว โอ้โห นะครับผม ไปหาต่อครับ เห็ดผึ้งครับ สองดอก นู่นอีกสองดอก นี่ดอกหนึ่ง โอ้โห ตรงนี้ได้ห้าดอกเลยนะครับ กลุ่มนี้ ข้างในมีอีกครับ ข้างในเห็นอีกดอกหนึ่ง ดอกตูมด้วย เห็นไหมครับ สวยงามเลย นี่ได้ห้าดอก ไปต่อครับ เจอไข่เห็ดระโงกขาวนะครับ สองไข่ อุ้ย สองไข่เลยนะครับ โอ้โห มันขึ้นไม่ได้ครับ ไปต่อครับ อ๋อ ข้างๆ นั้นมีเห็ดปลวกไก่น้อยนะครับ แต่ดอกสวยๆ นะครับ นะครับ อุ้ย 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 <laughs> หล่นนะ ดอกสวยมากเลยนะครับ เป็นเห็ดโคนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ดอกสวยนะครับ เก็บเอาซะหน่อย ดอกมันสวยมาก ดอกใหญ่ดีนะครับ น่าจะมีเยอะๆ อย่างนี้ เก็บง่ายด้วยนะครับ มีแค่นี้นะครับ เก็บไปรวมๆ กัน ไปต่อครับ อ๋อ ว่าจะไปต่อ เห็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่ง เห็ดผึ้งโมงครับ สองดอกตูมๆ เลย กำลังขึ้น โอ้ย คักแท้ <laughs> งามคักนะครับ ตรงนี้ได้ไข่เห็ดระโงกสอง แล้วก็ตูมมันอีก แจ๋วเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> เว้าไทยปนลาวหลงนะครับ <laughs> นี่นอนแลงแงงอยู่นี่ เห็ดอิหยังอะ นี่ก็เห็ดผึ้งนะครับผม กินได้ครับ ไปต่อ โอ้โห ตรงนี้ อุ๊ย ลืมเก็บไอ้ไข่เห็ดระโงกสองอันเมื่อกี้นี้ อ้าว หลุดมือ ไปต่อครับ หลังจากที่เราเจอเห็ดปวกฟานฝั่งนู้นดอกหนึ่ง ก็ไม่มีอีก เราก็เดินกลับมารถนะครับ ก็ข้างรถก็มีรอยเอาไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้มีรอยขุดแล้วนะครับ ลุงหลอดก็เลยเขี่ยดูเห็นดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกฟานนะครับ ดอกเล็กๆ ครับ มีรอยเขาเอาไปแล้วนะครับ แต่มันบังเขาไม่เห็นนะครับ น่าจะเอาเมื่อเช้านี้ ตั้งใจมาหาเห็ดปวกฟานนะครับ เพิ่งเจอไปสองดอกเองครับ มันก็ต้องเจอมั่งแหละครับ ไปต่อครับ เจอเห็ดเหลืองครับ ดอกไม่ใหญ่นะครับ ดอกเล็ก กระจิ้วเดียว ไม่เจอเป็นกลุ่ม เจอทีละดอก ไปต่อครับ เบิ่งครับ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดแม่เป็ดนะครับ
เห็ดฟาง
ป๊าด เห็ดปวกฟานครับ บุ้ย อันนี้แหละที่ลุงหลอดตามหานะครับ แล้วไม่เจอนะครับ เจอสองกลุ่ม กลุ่มละดอกนะครับ
ตั้งอยู่แต่ทีแรก
โอ้โห นี่ครับ คือเห็ดปวกฟานที่ลุงหลอดตามหานะครับ แต่หาไม่เจอนะครับ เพิ่งได้ไปสองดอก แม่เป็ดมาได้ 10 กว่าดอกหาเจอครับ นั่นก็น้องการนะครับ FC ลุงหลอดนู่น เห็นแต่หลังไวๆ นู่นเข้าป่ามากับแม่เป็ดนะครับผม เซียนหาเห็ดนะครับผม <laughs> ลอตเตอรี่ก็ไม่ขายนะครับ หาเห็ดก่อนนะครับ
ใช้ของเอาได้จ้ะ
นี่ของลุงหลอดนะครับ ได้ไม่เยอะ เราเก็บไปทุกเห็ดเลยนะครับ
ก็คืองามเดียว
จะเอาไปให้อาเลิศ เราอยากกินเห็ดระโงก
ได้หลายอย่างเลยอะ ขนาดเลยขนาด
ครับรวม
เห็ดใจเย็นๆ ไปเลย
ถ่ายเกือบทุกดอก
มาทางไหนเนี่ย
มีสองคนผ่านไปทางพุ้น ข่อยย่างมาทางพี้ ก็ไปต่อครับผม ต่างคนต่างไปแล้วครับ ลุงหลอดก็จะไปตามทางของลุงหลอดนะครับ <laughs> ไปหาเห็ดปวกฟานต่อครับ ไปกันเลย เจออีกดอกก็นิดเดียว กำลังเรียกแม่เป็ดกันนะครับ สงสัยเจอเห็ด แล้วแอบเงียบคนเดียว ไม่งั้นก็หลงครับ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ดอกนิดเดียว หาต่อครับ ฮะ อุ้ย อุ้ย ถ่ายนำเนี่ย นั่นคือน้องไก่นะครับ แม่อะตอมนะครับ เด็กสร้างลุงหลอดนะครับ เจอเห็ดระโงกขาวนะครับ โอ้โห ดอกเบ้อเริ่มเลย
ใช่หรือเปล่านะคะ
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจับขาดูก่อน อ๋อ ใช่ ใช่ครับ เห็ดระโงกขาวนะครับ โอ้โห ดอกเกือบเท่าหน้านะครับ ใหญ่มากครับ ไปต่อครับ เห็ดปวกดอกเดียว เจอดอกเดียวครับ ข้างหน้าลุงหลอดได้ยินเสียงคุยกันนะครับ บอกว่าเจอเห็ดปวกฟานครับ แต่ไม่รู้ว่าใครนะครับ ลุงหลอดว่าจะไปถ่ายนะครับ <laughs> อ๋อ มันไม่ขึ้นครับ เอาดอกเดียวขาดด้วย ไปต่อครับ โอ้ สวัสดีครับผม โอ้โห เห็ดระโงกนะครับ เจอ FC กลางป่าด้วยนะครับ แล้วก็เจอเห็ดปวกฟานนะครับ ป๊าด นี่ที่ลุงหลอดตามหาแต่ยังไม่เจอครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้ย สุดยอดเลยครับ สวยงามเลย มีแต่ดอกสวยๆ ลุงหลอดก็หานี้ไม่เจอนะครับ แต่มี FC เจอแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว ได้เห็ดระโงกด้วย เห็ดผึ้งด้วยนะครับผม โอ้โห ได้แกงแล้วนะครับผม ไปต่อครับ ไปหาต่อ อ้าว หัก เห็ดปวกครับ เห็ดปวกดอกเดียว หักแล้ว บอบบางมากเลย ยังไม่ทันทำอะไรหักแล้ว เออ เอา ขาดหอดขา <laughs> ไปต่อครับ เจอแล้วครับ เห็ดระโงกขาว นี่ดอกเดียวครับ ไปต่อครับ เจอเห็ดผึ้งชาดนะครับ นี่ครับ เห็นไง มีดอกเดียวครับ จัดไปซะแล้ว อื้อหือ แกงแซ่บแซ่บ กำลังตูมเลย แต่ก็ไม่ได้กินเองนะครับ จะไปให้อาเลิศนะครับ <laughs> สวยงามเลยทีเดียว ไปต่อครับ ถัดกันมามีอีกตูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งชาด หาต่อครับ เผื่อมีอีก ได้สองดอกแล้ว เห็ดปวกนะครับ เมื่อวานมาเอาข้างๆ กันดอกหนึ่ง วันนี้มาอีกดอกหนึ่ง สวยงามเลย ได้ทีละดอกครับ เห็ดปวก ไปต่อครับ เห็นไหมครับ ข้างในครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ FC ครับ เห็นไหมครับ เห็นบ่เนาะ โอ้ ใหญ่มาก ป๊าด ไข่ก็เกือบเท่ากำปั้นแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โห ใหญ่มากครับช็อตนี้ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะกันนะครับ เก็บเลยแล้วกันครับ โอ้โห กำลังแทงขึ้นมานะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ดอกนี้สุดยอด สวยงามเลยทีเดียว หนักเลยนะครับ ดอกเดียว <laughs> เป็นหนักๆ เลยนะครับ โอ้โห เห็ดระโงกขาวนะครับผม สุดยอดจริงๆ นะครับ ตื่นเต้นเลยครับ ช็อตนี้นะครับ โอ้โห สวยงาม ไปต่อครับ เจอแล้วนะครับ เห็ดปวก เจอสามดอกนะครับ เอา ตัวนี้ไม่น่าใช่เห็ดปวกนะครับ ใช่ไหม อีกสองอันนั้นน่าจะใช่ อันนี้ใช่หรือเปล่า ขาก็หัก นะครับ อีกดอกหนึ่ง ตูมๆ ได้สี่ดอกเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็น่าจะใช่ เหมือนจะไม่ใช่แต่ก็ใช่ครับ เดี๋ยวหาต่อครับ เห็ดปลวกดอกเดียวก็ได้เยอะแล้วครับ ได้เป็น 10 แล้วนะครับ เจอเยอะครับ แต่ก่อนที่ลุงหลอดจะเก็บเห็ดปลวกดอกเดียว สวยงามครับ แต่ว่าลุงหลอด ก่อนที่ลุงหลอดจะก้มเก็บ ลุงหลอดมองไปไกลๆ นู่นเห็นไหมครับ ค่อยๆ มากันเลย พา FC เดินตรงมาเลยนะ อุ้ย หลุดมือนะครับ <laughs> ตกใจหมดเลยครับ เป็นไง เป็นไง แจ๋วเลยทีเดียว ว้าว ต้องถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว ไม่มีใครเห็นนะครับ มันจนบานแล้วนะครับ อ้าว หักอีกแล้วนอนเรา ก็จะจับขึ้นมาสวยๆ นะครับ ขาหลุดเลยนะครับ สวยงามครับ ไปต่อครับ เจอเห็ดปวกตาบดอกหนึ่งนะครับ ล้มนะครับ เกือบล้มแต่ไม่ล้ม กำลังจะแก่แล้วนะครับ ขุดเลย ไปต่อครับ สวยงามเลย เห็ดปวกดอกเดียวอีกแล้วนะครับ ได้เป็น 10 แล้วนะครับ เห็ดปวกดอกเดียว ถ้าเป็นเห็ดปวกใหญ่นี่คงเต็มตะกร้าไปแล้วนะครับ <laughs> เจอทีละดอก เก็บทีละดอกไปครับ ไปต่อครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้แกงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปแบ่งให้อาเลิศแกงกินด้วยกันนะครับ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่มากนะครับ เห็ดรวมนะครับผม เห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาว เห็ดผึ้งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ